室乗務員にお渡しください。皆様のご協力を。
ขอสัมภาษณ์ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างที่มากับทัวร์นี้คะ
โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะสนุกที่สุดเลยค่ะอยากได้ไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็ได้กินค่ะ happy ที่สุดค่ะ มีแต่เสียงหัวเราะค่ะ
เดินเยอะดีแต่มีความสุขครับ อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อย แต่ก็กลบเกลื่อนกับความ ดีที่มีมากกว่า
คนที่มีมากกว่า
โอเค ประมาณนั้น
รู้สึกยังไงกับทัวร์นี้คะ รู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวๆเอาแบบ รู้สึกยังไงกับการมาทัวร์นี้บ้างคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตตอนนี้แบตเหลือ 1%ค่ะ แบตร่างกายนะคะ สนุกมากเลยค่ะ
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาทัวร์นี้ค่ะ
สนุกค่ะเดินเดินเยอะ <laughs> ปวดขาไปหลายวันเลยค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างคะ
ประทับใจคือเดินเยอะค่ะ แต่สนุกค่ะสนุกได้ใช้ชีวิตดีค่ะ ใช้ชีวิตคุ้มมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สถานที่ไหนที่ประทับใจมากที่สุดคะ
โอ้ยประทับใจทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ชุดกิโมโนน่ารักน่ารักกิ๊กกิ๊กกิ๊ก น้องกวางค่ะน้องกวางไปดูที่เมืองนาราค่ะแล้วก็ ฟูจิซังค่ะโหสวยงามฟ้าเปิดสวยงามมากเลยค่ะ มันตื่นเต้น
ประทับใจที่ไหนที่สุดคะ
ที่มีดอกไม้เยอะๆแล้วก็มีสัตว์เล็กสัตว์น้อย มีน้องกวางอะไรเงี้ยชอบสัตว์ค่ะ
Crew prepare for arrival.
จะลงแล้วเอาพ่อพ่อพ่อ
ภูเขาไฟฟูจิครับ
กับอะไรอีก
เบียร์ญี่ปุ่น
อะไรอีก
เบียร์ญี่ปุ่น
มีอะไรอีก
แล้วก็เบียร์ญี่ปุ่น
รู้สึกยังไงบ้างคะมาทัวร์นี้คะ
ก็รู้สึก ดีใจก่อน แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้มา ญี่ปุ่นครั้งแรกได้ มานอกประเทศครั้งแรกได้มาคนเดียวด้วยแล้วพ่อกับแม่ไม่ได้มา แล้วก็ได้เรียนรู้ต่างๆในประเทศของเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆครับ
ประทับใจสถานที่ไหนมากที่สุดหรืออะไรมากที่สุดในญี่ปุ่นคะ
ถ้าประทับใจเหรอ ประทับใจร้านกล้องครับ
อะไรนะ
ร้านถ่ายรูปครับร้านกล้อง อันนี้ประทับใจทุกเมืองแล้วร้านกล้องทุกเมืองเลย เพราะว่า
สถานที่ท่องเที่ยวล่ะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวชอบ ไป ดูกวางครับดูกวาง
ค่ะ คุณรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาทัวร์นี้รู้สึกยังไงบ้างกับมาทัวร์นี้
รู้สึกว่าเป็นทัวร์
พูดดังๆหน่อยนะ
ที่แบบสนุกครับแล้วก็ คือแบบเวลาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยให้เดินไม่ค่อยให้อะไรซึ่งส่วนมากอะจะได้เที่ยวแป๊บเดียวก็กลับโรงแรมแต่นี่คือแบบเที่ยวแบบเยอะมากทำให้ได้แบบประสบการณ์แล้วก็ มันทำให้มันรู้ทำให้รู้ทำให้เห็นหลายอย่าง
แล้วก็สถานที่ที่ประทับใจ
สถานที่ประทับใจเป็น อ่า ตรง อะไรล่ะเมือง อยู่โอซาก้านั่นแหละ
นาร่า
อ่าใช่
ใช่ไหมนาร่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีอย่างอื่นไหมที่จะเพิ่มเติมกับความประทับใจหรือว่าอะไรที่เรา
ถนนคนเดิน
เดินน้อยเดินเดินน้อยลงเนี่ย
รู้สึกว่าเราชอบ
ก็เรื่องเดินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ครับแต่ว่า ก็ไม่เป็นทัวร์ที่สนุกครับ <laughs> ไม่มีอะไรต้อง
อยาก
ชอบครับชอบ
อยากให้เพิ่มเรื่องบอลไหม
จริงๆอันนี้ส่วนตัวไม่ต้อง
อ๋อ เหนื่อยครับเหนื่อยมาก <laughs> ก็ มีความต้องใช้ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงแล้วก็ดูแลทุกๆคน บางที่เราไม่เคยไปก็จะค่อนข้างเครียดแล้วก็กดดันเพราะว่า ไม่ได้มา survey ก่อนแล้วแต่ว่าต้องนำทุกๆคนไปให้ถูก พอไปผิดก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่พาทุกคนไปหลง <laughs> ครับก็เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกครับ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ enjoy ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ชอบครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวด้วยกันนะโดยเฉพาะคนเนี้ย เอ <laughs> เออ นะครับ เป็นครั้งแรกที่จัดทัวร์ สถานที่ที่ประทับใจก็จริงๆแล้วชอบโอซาก้าเลยแหละครับ ชอบนาราด้วยมันเที่ยวง่ายเนาะแล้วก็แบบมันไม่ได้เป็นเมืองเหมือนโตเกียวมากเกินไปนะครับ รู้สึกว่าโอซาก้าเนี่ยโอเคกำลังดีอาจจะ
สะอาด
แล้วก็สะอาดเนาะอยู่สบายอากาศโอเคอาจจะร้อนมันจะร้อนกว่าโตเกียวนิดนึงจะร้อนกว่าโตเกียวนิดนึงแต่ว่าโอเคครับ โตเกียวมันเป็นเมืองใหญ่เนาะก็จะ พลุกพล่านแล้วก็แต่เดินทางค่อนข้างสะดวกเพราะว่า มีสายรถไฟเยอะแต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ว่าเวลาต่อสายรถไฟเนี่ยมันจะ ต้องเดินไกลนะครับแต่โอซาก้าจะสถานีไม่ใหญ่มากเดินใกล้ๆเดินง่ายนะครับ อาจจะไกลสนามบินแต่ว่าก็สะดวกสบายครับ ก็อยากเพิ่มเติมก็เปลี่ยนหัวหน้าทัวร์คนใหม่บ้างนะครับ เอาคนอื่นมาบ้างก็ได้เนาะ
อยากเป็นลูกทัวร์
สลับกัน นะ ช่วยๆกันนะครับสลับกันคนละวันสองวันนะครับก็จะดีนะ